ปัญหาใหม่ที่ตกใจกันหมดคืออะไร หากท่านติดตามอ่านมาโดยตลอด จะทราบว่าการนิโรธที่ต่างคนต่างทำนั้น เกิดการเสียหายแล้ว เสียหายอย่างไรหรือ ตามข้อมูลที่เราคำนวณละเอียดเข้าไปตามวิถีทางการรบของวิชาธรรมกายนั้น เราพบว่าจักรพรรดิสำคัญถูกมารลักพาตัวมาอยู่ที่นั่น เมื่อเราถอดถอยเอาพระองค์กลับมาได้แล้ว ถามพระองค์ว่าเกิดการพลาดท่าขึ้นอย่างไรหรือ ตามที่ท่านอ่านผ่านมานั้น จักรพรรดิท่านตอบตรงกันว่า เกิดจากการต่างคนต่างนิโรธ บัดนี้เป็นที่ตกใจมากในธาตุในธรรมของเรา คำถามที่ติดตามมาก็คือ ต่อไปเราจะนิโรธกันอย่างไร เพราะการนิโรธไม่พร้อมกันนั้น บัดนี้เกิดปัญหาเสียแล้ว คำตอบก็คือ ต้องนิโรธพร้อมกัน ตามหลักวิชาสอนศัพท์ทัพทวีที่หลวงพ่อเคยสอนเอาไว้ ปัญหาที่ตามมาอีกก็คือ จะเอากายมนุษย์ของใครรองรับ ยังตอบคำถามนี้ไม่ได้ ปัจจุบันนี้กายมนุษย์ของเรารองรับ หากเราตายไปยังไม่รู้ว่าใครจะมาทำแทน นี่คือคำถามที่ยังตอบไม่ได้ พระพุทธองค์และจักรพรรดิก็ต้องใช้กายมนุษย์ของเรา จึงจะมั่นคงและแข็งแรง หากใช้กายมนุษย์ของพระพุทธองค์ หรือกายมนุษย์ของจักรพรรดิจะไม่แข็งแรงเท่ากายมนุษย์ของเรา การรบจะไปถึงขั้นตอนใด กายมนุษย์ของพระพุทธองค์และกายมนุษย์ของจักรพรรดิจึงจะแข็งแรงเท่ากับกายมนุษย์ของเรา ประเด็นนี้ยังตอบไม่ได้ในวันนี้ ต้องให้การรบเดินไปอีกระยะหนึ่งก่อน เรื่องมันยากอย่างนี้ วันนี้ยังคุยประเด็นนี้ไม่กระจ่างชัด ต้องรอไว้โอกาสหน้า ข้อดีอีกประการหนึ่งที่ข้าพเจ้าพอใจ นั่นคือ หากธาตุธรรมท่านได้รู้ได้เห็นอะไร เราพลอยรู้เห็นไปด้วย แม้เราจะรู้เห็นได้น้อยกว่าพระพุทธองค์ แต่ก็พอทราบบ้าง ซึ่งใครๆก็อยากรู้เรื่องในธาตุในธรรม แต่ก็รู้เห็นไม่ได้ ใครๆก็อยากรู้เรื่องของนิพพาน แต่ก็รู้เห็นไม่ได้ ได้แต่อ่านตำรา รู้ตามตำรา ผิดถูกอย่างไร เราไม่ทราบ ตำราว่าอย่างนี้ เราว่าไปตามตำรา แม้การทำวิชาปราบมาร เป็นการที่เราจะต้องไปรู้เอง ไปเห็นเอง แม้จะไม่มากนัก แต่ก็พอเป็นไป เราอยากให้แจ้งนิพพาน แต่แจ้งไม่ได้ เพราะไม่ทำวิชาปราบมาร โอกาสจะแจ้งนั้นยากนัก และการที่จะนำเรื่องราวใดๆ มาเล่าสู่กันฟัง ยากนักที่จะทำเช่นนั้น เพราะเป็นเรื่องละเอียดและลึกซึ้งยิ่งนัก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นวันเอกราชของธาตุธรรม เราทราบตรงกันว่า จักรพรรดิภาคปราบทรงพระนามว่าต้นปราบ ทำหน้าที่ปราบมารต่อจากหลวงพ่อ ทำหน้าที่เป็นจอมทัพ ตามที่นำมาเล่าแล้วในหนังสือปราบมารภาคสองนั้น เรื่องราวและความเป็นมาของต้นปราบมีอย่างไรกล่าวไว้แล้วในหนังสือเล่มนั้น มาถึงเรื่องวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นวันเอกราชของธาตุธรรม ได้กล่าวไว้แล้วในหนังสือเล่มที่กล่าวนั้น วันนี้เป็นวันทบทวนความหลัง มาตั้งแต่ต้นปราบท่านมารับหน้าที่ปราบมาร เกิดผลงานอย่างไรบ้าง ข้าพเจ้านำมากล่าวแล้ว หนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มเป็นผลงานกล่าวมาแล้วและถือว่าจบแล้ว แต่ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังก็คือ เราไม่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน เมื่อเรามารู้มาเห็นเข้า จึงทราบว่าในธาตุในธรรม ท่านเคารพกัน ท่านให้เกียรติกัน โดยเฉพาะงานปราบมาร เป็นงานสำคัญสุดยอด เป็นงานจำเป็นยิ่งยวด ไม่มีงานใดสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว เมื่อวันสำคัญนี้มาถึง ทิพย์ พรหม อรูปพรหม ท่านเตรียมการกัน จักรพรรดิกายสิทธิ์ท่านเตรียมการกัน เพื่อจะคารวะต้นปราบ ในธาตุในธรรม ท่านก็คอยว่าเราจะจัดอย่างไร สิ่งของบูชาประกอบไปด้วยอาหารคาวหวาน ดอกไม้หอม และพระไตร พอเราเดินวิชาเข้าไปถวายในนิพพาน ธาตุธรรมท่านนำมาถวายต้นปราบทั้งหมด ทั้งนิพพานกายธรรม และนิพพานเป็น จักรพรรดิกายสิทธิ์ในนิพพานท่านเข้ามาถวายกัน พอเสร็จขั้นตอนของภาคนิพพาน เราก็นิโรธกลับสู่กายมนุษย์ ตัวเราเลิกเดินวิชา แต่เราคอยนิโรธดู ทิพย์ พรหม อรูปพรหม จักรพรรดิกายสิทธิ์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ท่านมาคารวะกัน ไม่ขาดสาย ตลอดวันนั้น และตลอดคืนนั้น การทำวิชาปราบมารต้องหยุดระยะหนึ่ง เมื่อโอกาสนี้ผ่านไป เราจึงเดินวิชารบเป็นปกติต่อไปคนมีบุญนั้นมีอยู่ มีหลายท่านส่งเงินไปให้ บอกวัตถุประสงค์ว่าบูชาต้นปราบ ข้าพเจ้าก็ทำให้ตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาค จึงได้ข้อคิดว่าคนมีบุญนั้นยังมีอยู่ บุญสำคัญอย่างนี้จะมีคนทำได้กี่คน หรือไม่มีเลย นี่คือความคิดของข้าพเจ้า เราทำวิชาชั้นสูงไม่ได้ แต่เอาเงินของเราให้ข้าพเจ้าทำให้ ท่านก็ได้บารมีสำคัญ โดยที่ท่านคาดไม่ถึง เราคาดไม่ถึงว่าเราได้บารมีระดับนี้กับเขาแต่ท่านก็ได้แล้ว โดยที่ท่านไม่ทราบ จะกี่คนที่รู้และทำ นี่คือความคิดของข้าพเจ้า เขารบกันในธาตุในธรรม แต่เราอยู่เฉยๆ โดยที่เราไม่ได้ร่วมอะไรเลย เรากลายเป็นคนไร้ค่า แม้พระบรมศาสดายังทำ แต่เราอยู่เฉย เราไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้แล้วไม่ทำอะไรเลย มันหดหู่ใจ เมื่อเราเดินวิชาเข้านิพพานหาธาตุธรรม ท่านพูดขึ้นว่าเราไม่รู้หรือ เราก็เสียหน้า แถมเสียชื่อด้วย เพราะเราเป็นคนดัง เรื่องแค่นี้เราอ้างว่าไม่รู้ มันเสียหน้าเรามากอยู่ เรื่องปัญญาในการบุญนี้มีคราวหนึ่งธาตุธรรมท่านใช้ให้ข้าพเจ้าไปปราบมารที่ประเทศอินเดีย ข้าพเจ้าไปอินเดียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หากท่านอ่านหนังสือปราบมารภาคหนึ่ง ท่านจะทราบรายละเอียด เรื่องมีอยู่ว่าไปไหว้สังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย มาถึงวันที่จะไปไหว้พระพุทธไสยาสน์เมืองกุนารา การไหว้มีการปิดทองกัน มีเครื่องทองชุดเดียว แล้วเราจะทำอย่างไร บุตรภรรยาและญาติของเราไม่ไปด้วย มีเรามาเพียงคนเดียวเท่านั้น เกิดปัญหาขึ้นทันที ทองชุดนี้ข้าพเจ้าปิดแทนบุตรภรรยา แทนญาติมิตรทุกคน แทนเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน แล้วเราก็ปิดลงไปที่พระพุทธไสยาสน์นั้น คือลูกเมียของเราเขาไม่รู้ ญาติของเราเขาไม่รู้ เราก็ทำแทนไปเลย เขาเลยพลอยได้บารมีไปด้วยโดยที่เขาไม่ทราบ ในการบูชาวันเอกราชของธาตุธรรมก็เช่นนั้น ลูกเมียเราเขาไม่รู้ และญาติของเราเขาไม่รู้ เขาไม่เป็นธรรมกายเหมือนเรา ข้าพเจ้าหยิบเงินขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แล้วอธิษฐานในใจ ในนามของลูก เมีย ญาติมิตร และเพื่อนสหธรรมิกทุกคน ทำการกุศลในวันเอกราชของธาตุธรรม เราจับจ่ายใช้สอยไป เวลาธาตุธรรมท่านให้บารมี ปรากฏว่าลูกเมียของเราได้ด้วย และญาติมิตรได้ด้วย เขาเหล่านั้นได้ไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว เราทำแทนให้หมดทุกคนความหนักใจของต้นปราบเป็นอย่างไร ในฐานะที่เป็นจอมทัพปราบมารแทนหลวงพ่อ หากท่านได้อ่านหนังสือปราบมารภาคสอง ท่านจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของต้นปราบ ทันใดที่ต้นปราบเสด็จมา หลวงพ่อเราได้จังหวะทันที มอบงานปราบมารให้แก่ต้นปราบอย่างทันใด ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้และที่จะมีต่อไป ต้นปราบอยู่ในฐานะผู้ปกครองใหญ่ ต้องรับผิดชอบในธาตุทั้งหมด ในธรรมทั้งหมด อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พูดอย่างตลกหน่อยก็คือ หลวงพ่อของเรารับเละอย่างไร ต้นปราบก็ต้องรับเละอย่างนั้น มันหนักใจไปหมด ไปตรงไหนก็มีแต่มาร มาที่ไหนก็มีแต่มาร ต้องปราบทั้งนั้น ต้องเป็นหน้าที่ทั้งนั้น ขอบข่ายแห่งความรับผิดชอบ ดูไปแล้วมันครอบจักรวาล งานปราบมารยากแค่ไหน ลำบากเพียงไร เรื่องนี้จะให้ดีท่านต้องเข้ากายธรรม ไปถามหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อท่านบรรยายอย่างตรงไปตรงมา เราก็จะขนลุกขนชันและเหงื่อแตก เหตุใดต้นปราบจึงรับงาน จะแม่นรับได้อย่างไร ก็ข้าพเจ้าทำวิชาอยู่ ข้าพเจ้าทำไม่ว่าใครจะนิ่งดูดายไม่ได้ จำต้องกระโดดลงมาร่วมสังฆกรรม ข้าพเจ้าเพิ่งทราบในหนหลังนี้เอง แต่เดิมนั้น ต้นใหญ่ทรงวางแผนร่วมกับหลวงพ่อ จำได้ว่าต้นใหญ่ขอให้เรายืนยันเป็นคำพูด ให้รับคำว่าจะปราบมาร แต่เหตุการณ์วันนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้รับคำ แต่ก็ทำวิชาปราบมารมาจนถึงวันนี้ และมาถึงยุคของต้นปราบ จึงทบทวนความทรงจำเราว่า เราหลวมตัวไปทำวิชาปราบมารได้อย่างไร หากท่านอ่านปราบมารภาคหนึ่ง ท่านคงจำเหตุการณ์ได้ เพราะได้เล่าไว้แล้ว วันนี้ได้คิดว่าเหตุใดต้นใหญ่ทรงรู้ว่าคำพูดของเราเชื่อได้ และงานปราบมารดำเนินมาจนถึงยุคที่ต้นปราบเสด็จมารับงานเอง ตรงจุดนี้เองที่เข้าเป้าของต้นใหญ่ไม่พลาดเลย แต่ท่านไม่บอกเรา แต่ต้นหากบอกความจริงแก่เรา เราก็ไม่ขัดข้อง ที่เราขัดข้อง เพราะความรู้ของเรามันไม่เข้าท่าเลย จะเอาความรู้ระดับอนุบาลไปปราบมารได้อย่างไร นี่คือข้อขัดข้องที่เราคิดในตอนนั้น คือเราไม่ทราบว่าเรามีจักรพรรดิคู่บารมีฝีมือเยี่ยม เราไม่รู้ เราเพิ่งรู้วันนี้ วันนี้เป็นวันที่ต้นปราบหนักพระทัย หนักพระทัยในงานที่พระองค์รับผิดชอบ ไม่หนักแต่พระองค์เท่านั้น จักรพรรดิในกองทัพของพระองค์ก็หนักพระทัยไม่แพ้กัน มนุษย์ที่ร่วมหนักใจด้วยอีกคนหนึ่งก็คือข้าพเจ้า งานปราบมารไม่ง่ายอย่างที่ธาตุธรรมท่านคิด รสชาติแห่งการปราบมารมีอย่างไร ข้าพเจ้าทราบเป็นอันดี การที่หลวงพ่อถวายหน้าที่แก่ต้นปราบนั้น หลวงพ่อทำถูกแล้ว เพราะหลวงพ่อก็เอื่อมละอามานานแล้ว ใครๆก็รู้แต่เราเป็นศิษย์หลวงพ่อ จะไม่ช่วยหลวงพ่อ เป็นสิ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง ก่อนนี้ข้าพเจ้าเคยนึกเคืองหลวงพ่อ แต่ระยะนี้ไม่เคืองท่านแล้ว เพราะอะไรหรือ ก็เพราะมารู้เอง มาเห็นเอง เห็นใจทุกคนที่ปราบมาร มันไม่ง่าย หลวงพ่อของเราเหนื่อยมามากแล้ว รับเละมันมากแล้ว ให้คนอื่นเขารับเละกันบ้าง เป็นไรไป ตามที่บรรยายมานี้ เรียกว่าเปิดใจพูดกันแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเข้ามามีหน้าที่บ้าง ขอให้ท่านได้มาปราบมารบ้าง ที่เขายกย่องว่าเก่งนั้น น่าจะลองเดินวิชาดูบ้าง เรามาอวดเก่งในหมู่พวกเดียวกัน ไม่เข้าท่าเลย น่าจะไปเก่งกับมาร มันจะแลดูน่านับถือมากกว่า เป็นการเก่งนอกเวที ควรขึ้นไปประมือกับมารดีกว่ามาข่มเหงพวกเรากันเอง